ทำไมซัลลิแวนถึงไม่ขึ้นเป็นราชาปีศาจซัลลิแวนนั้นถือเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเข้าใกล้ตำแหน่งราชาปีศาจมากที่สุด แล้วทำไมซัลลิแวนถึงไม่ขึ้นเป็นราชาปีศาจ ซึ่งซัลลิแวนนั้นก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละครั้ง โดยครั้งแรกซัลลิแวนได้ให้เหตุผลไว้ว่าเขานั้นยังรู้สึกสนุกที่ได้เลี้ยงดูอิรุมะ และยังอยากเห็นการเติบโตของอิรุมะทำให้เขานั้นไม่สนใจที่จะเป็นราชาปีศาจ หรือก็คืออยากใช้เวลาร่วมกับอิรุมะมากกว่าจะไปรับตำแหน่งราชาปีศาจนั่นเอง ส่วนครั้งที่2นั้นให้เหตุผลไว้ว่าตัวของซัลลิแวนนั้นไม่มั่นใจว่าจะสร้างโลกที่ยอดเยี่ยมได้เท่ากับเดคิล่าหรือไม่ เพราะโลกที่เดคิล่าสร้างขึ้นนั้นถือว่าสงบสุข หากว่าซัลลิแวนได้ขึ้นเป็นราชาปีศาจ ซัลลิแวนก็กลัวว่าเขาจะไปทำลายโลกที่เดคิล่าสร้างไว้ หรือก็คือซัลลิแวนกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีเท่ากับเดคิล่า และโลกปีศาจในตอนนี้นั้นก็เหมือนเป็นของต่างหน้าของเดคิล่าอีกด้วย และในครั้งที่3ที่เป็นคำกล่าวหาจากบุคคลอื่น โดยได้กล่าวหาตัวของซัลลิแวนไว้ว่า ตัวของซัลลิแวนนั้นไม่สามารถขึ้นเป็นราชาปีศาจได้ เพราะซัลลิแวนนั้นโดนคำสาปจากเดคิล่าทำให้ซัลลิแวนไม่สามารถเป็นภาชนะของราชาได้นั่นเอง ซึ่งเหตุผลที่ซัลลิแวนไม่ขึ้นรับตำแหน่งราชาปีศาจนั้นก็จะมีความเกี่ยวข้องกับตัวของอิรุมะและเดคิล่าอยู่ตลอด หรือจริงๆแล้วซัลลิแวนนั้นอาจจะขึ้นรับตำแหน่งราชาได้เลย แต่อาจจะรอใครบางคนที่เหมาะสมและคู่ควรที่จะเป็นราชาปีศาจอยู่ก็เป็นได้ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับการที่ซัลลิแวนนั้นไม่ขึ้นรับตำแหน่งราชาปีศาจ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ